สวัสดีค่ะ Money ออนไลน์ แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆ ที่ได้เงินจริง ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้มีเว็บที่หาเงินเข้า Wallet แบบฟรีๆ มาแนะนำนั่นก็คือ Oyster Club บางคนมีแล้ว บางคนยังไม่มี ถ้าใครยังไม่มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะคะ ตัวนี้เป็นการทำแบบสอบถาม แล้วเรามาสะสมไข่มุก เพื่อที่จะแลกเงินเข้า Wallet หรือของรางวัลอย่างอื่นเขาก็มีเหมือนกัน แต่ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้จากเว็บนี้ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ในบางครั้งมันจะมีแบบสอบถามที่เขาแจกเป็นคูปอง ตรงนี้คูปองเงินสด ที่เราสามารถเอาไปใช้ในเซเว่นได้ ตอนหลังนี้นุชได้จากตัวเนี้ยมาประมาณสองครั้งแล้วล่ะ ซึ่งบางครั้งมันก็จะได้ สามสิบสี่สิบ บาท อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะส่งอันไหนมาให้เรา แบบสอบถามเขาก็ไม่ยาก นี่ค่ะ อันนี้คือคูปองที่เราได้จาก Oyster Club เนี่ยนะ เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่ง ซึ่งของรางวัลของเขาเราสามารถไปใช้ที่เซเว่นได้ โดยการบอกพนักงานว่าเราจะมาใช้คูปองนี้ แล้วเราก็แคปรูปแล้วก็ส่งคูปองให้เขา เดี๋ยวเขาก็จะยิง คิว อาร์ Code ให้ อันนี้วิธีการใช้คูปอง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นว่าเล่นแล้วถอนรางวัล หรือการใช้คูปอง ก่อนอื่นเราไปดูวิธีการสมัครของ Oyster Club กันก่อนว่าเขาสมัครกันยังไง วิธีการสมัครของ Oyster Club ก็สมัครไม่ยาก พอเรากดที่ลิงก์เขาจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ อันนี้เป็นหน้ายาวๆนะคะ เขาให้ล็อกอินได้ทาง Facebook อ๋อ ทาง Facebook ทาง Google หรือจะเป็นอีเมลก็ได้ แต่ Google กับ Facebook อันนี้นุ่นไม่เคยล็อกอิน นุ่นไม่เคยสมัคร ก็เลยไม่รู้ว่าในขั้นตอนต่อไปเขาทำยังไง แต่นุชสมัครผ่านอีเมลค่ะ ตรงนี้ ถ้าใครที่จะสมัครผ่านอีเมลก็ดูดูคลิปนี้นะคะ ช่องแรกตรงนี้ให้ใส่อีเมล ช่องที่สองให้ใส่เบอร์โทร ช่องที่สามให้ตั้งรหัสผ่าน เสร็จแล้วมาติ๊กตรงช่องเล็กๆตรงนี้ หลังจากนั้นกดที่คำว่าลงทะเบียนค่ะ พอเรากดที่ลงทะเบียนเสร็จ เขาบอกว่าให้เราไปที่อีเมลของเรา แล้วอีเมลเขาก็ส่งมาหาเรา อ่ะ อันนี้ในหน้าถัดไป หน้านี้เป็นอีเมลที่เขาส่งมาหาเรานะคะ ตัวนี้เราจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนผ่านอีเมล ด้วยการกดตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าตรวจสอบอีเมล พอเรากดตรวจสอบอีเมลเสร็จ เขาก็จะพามาที่หน้าหลักของเว็บอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาก็จะขึ้นว่าอีเมลของคุณได้รับการยืนยันแล้ว ตรงนี้เป็นอีเมลที่เราได้กรอกไว้ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาตรงนี้ค่ะ เรากดที่รูปคนตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ตรงนี้เป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อเพศ วันเดือนปีเกิดจะประมาณนี้ เราก็กรอกให้มันครบนะคะ พอเรากรอกครบเสร็จ เราก็จะได้ไข่มุกสิบเม็ดตรงนี้ฟรีๆ อ่ะ เราก็กดที่คำว่าหยิบตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มาให้ ขั้นตอนต่อไปให้เรามากรอกข้อมูลตรงนี้ กรอกให้มันครบจนแถบตรงนี้ค่ะมันเต็ม พอเรากรอกเต็ม เขาจะขึ้นว่า อ่า ตรงนี้ ข้างล่าง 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 ความแข็งแกร่งอยู่ระดับปลาวาฬ ถ้าความแข็งแกร่งอยู่ระดับปลาวาฬ นั่นหมายความว่าคุณกรอกแบบ เอ่อ แบบอะไรแบบข้อมูลส่วนตัวครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็กรอกให้มันครบนะคะ ส่วนถ้าใครอยากแนะนำเพื่อน เลื่อนลงมาด้านล่างสุด นี่ค่ะ ที่เขียนว่าส่งคำเชิญตรงนี้ ตัวนี้เล่นได้แบบที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน เพราะว่าของนุชมีเพื่อนแค่แปดคนเองตรงนี้ แปดคน แล้วเว็บนี้นุชแลกของรางวัลมาก็ประมาณสามครั้งแล้ว แลกครั้งนี้อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นครั้งที่สี่ การแนะนำเพื่อนนี่ค่ะ อันนี้เป็นลิงก์ของเรานะ ถ้าใครอยากแนะนำเพื่อนก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะไปแนะนำเพื่อนนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลมาตรงนี้ค่ะ เมนูหลังสุดเลยที่เขียนว่าของรางวัล ของรางวัลของเขามีหลายอย่าง บัตรเงินสดก็ได้ บัตรเติมเงินก็ได้ True Money Wallet ก็ได้ อ่า เราเลื่อนดูนะคะว่าเรามีไข่มุกกี่ร้อย กี่ร้อยเม็ด กี่พันเม็ด แล้วเราจะแลกอะไร ตอนนี้ของนุชมี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เดี๋ยวนุชจะมาแลกอันนี้ True Money Wallet ห้าสิบ บาท ตรงนี้ เรากดเข้าไป เขาก็จะขึ้นสถานะที่เราได้กรอกไว้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เบอร์โทร จะประมาณนี้ แล้วเราก็มากดตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่เขียนว่าส่งข้อมูล อ่ะ เรากดเข้าไป เราเข้าโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการส่งของรางวัล ขอแสดงความยินดีกับของรางวัลที่คุณเลือก อ่า เราจะแจ้งให้คุณทราบทางอีเมลอีกครั้ง เมื่อของรางวัลถูกจัดส่ง เราก็กดที่ตกลง ไข่มุกเราลดแล้ว เหลือ หกสิบสอง เม็ด อันนี้เป็นวิธีการแลกของรางวัล ง่ายไหมคะ หลังจากนั้นเราก็แค่รอว่าเมลเขาจะส่งมาหาเราเมื่อไหร่ วันนี้วันที่สี่ เดี๋ยวถ้ามีเมลเข้า ถ้ามีเงินเข้า เดี๋ยวนุชมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ สำหรับตัวนี้ ของรางวัลที่เราจะได้ก็คือบัตรเงินสดค่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งเลข สิบสี่ หลักมาให้เรา เราก็เอาไปเติมใน wallet นะคะ ก็อย่างที่บอก เดี๋ยวถ้ามีของรางวัลเข้า เดี๋ยวนุชมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาแนะนำเว็บที่หาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุน จะเล่นเองหรือจะแนะนำเพื่อนก็ได้ ถ้าไม่ถนัดการแนะนำเพื่อน เล่นเองถอนเองก็ได้ค่ะ คลิปนี้บอกตั้งแต่วิธีการสมัคร วิธีการทำข้อมูลส่วนตัว หรือแม้แต่การแลกของรางวัลของ Oyster Club ก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ